ใจสมานอยากจะฝากความระลึกถึงมาถึงทุกท่าน แล้วก็ เรามาเยี่ยมเยียนครั้งนี้ในฐานะเป็นทีม mission แต่ว่าเราอยากจะบอกว่าเป็นทีม mission ที่ อาจจะไม่คุ้นตาทุกท่านนะคะเพราะว่าเป็นทีมหนุ่มสาวนะเป็นคนรุ่นใหม่นะคะที่ได้ยินนะคะชื่อเสียงของคริสตจักรที่มีความเชื่อที่เข้มแข็ง แล้วเราในฐานะผู้เล็กน้อยเราอยากมีโอกาสที่จะได้ปรนนิบัติ พี่น้องที่นี่นะคะ แต่เมื่อเราได้มาเนี่ยเรารู้สึกตื่นเต้นมากเลยว่าเรากลับ รับการปรนนิบัตินะคะ พี่น้องที่นี่น่ารักทุกคนเลยทั้งทีมงานที่ ได้มีส่วนในการพาเรานะคะ ไปทานอาหารหรือว่าพาเราชมฮ่องกงนะก็เป็นทีมงานที่มีความตั้งใจจริงที่อยาก จะดูแลพวกเรานะคะ แล้วเมื่อเช้าก็มีโอกาสได้ไปร่วมกับทีมประกาศด้วยนะคะ เราก็เชื่อว่าน้องคนรุ่นใหม่ของเราที่มาจากกรุงเทพนะคะ คงจะได้เรียนรู้ถึง สิ่งใหม่ ๆ ประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่เขาจะเอากลับไปที่จะไปแบ่งปันให้กับ กลุ่มของเขานะคะ เพราะว่าที่ใจสมานซอย6เนี่ยเรามีคนหลายวัยนะคะ แล้วที่ส่วนตัวดูแลอยู่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนหนุ่มสาวจนถึงนักศึกษา เพราะฉะนั้นเมื่อได้มาเห็นบรรยากาศของ วัยที่แตกต่างกันนะคะ ไม่อยากพูดว่าวัยไหนนะคะ แต่ว่าเราก็เป็นคนรุ่นใหม่ในพระคริสต์เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ เพราะว่าพี่น้องที่นี่เราก็เก็บเงินเดินทางกันมาเองนะคะ จนถึงวัยทำงานนะคะ มีหลายคนที่ หน้าตาใกล้เคียงกันค่ะ คนพูดก็หน้าตาใกล้เคียงกันก็แนะนำสั้นๆมีชื่อน้องเก๋นะคะ น้องกวางนะคะที่ทำงานนะคะ น้องนี่ก็น้องเก๋เหมือนกันเรียนหนังสืออยู่นะคะ และนี่ก็น้องเจอนะคะเรเจอร์ของเราก็ ทำงานด้วยนะคะ ก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่ อยากจะฝากไว้ในคำอธิษฐาน และเราก็เชื่อว่า เราอยู่ในพระกายของพระเจ้าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเชิญชมการแสดงที่พวกเขาก็ตั้งใจมากเลยนะคะ ที่จะมาหนุนใจพี่น้องที่นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณอาจจะอยู่โดดเดี่ยวลำพัง จนเมื่อคุณมาพบพระเยซู คิดว่ามีเพียงคุณกับพระองค์เท่านั้นชีวิตก็เพียงพอแล้ว แต่พระองค์เรียกเราให้ก้าวต่อไป มากกว่าที่เคยเป็น พระองค์ไม่เคยปรารถนาให้เรา อยู่คนเดียว ได้ยินไหมเสียงของพระองค์ ให้เรามารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน มี องค์พระคริสต์ผู้เดียวผู้นั้นนำเราผูกพัน ให้เราดำเนินตามพระคำและใช้ชีวิตในพระวิญญาณเติบโตไปด้วยกันรับใช้ร่วมกันนี่แหละคือ น้ำพระทัยพระองค์ คุณอาจจะคิดว่าที่นี้ ช่างเล็กน้อยเมื่อเทียบกับใคร แต่คุณเป็นคนหนึ่งที่พระองค์เลือกไว้ในแผนการตามพระทัย พระองค์เรียกเราให้ก้าวออกไป มากกว่าที่เคยเป็น พระองค์ไม่เคยปรารถนาให้เรา อยู่คนเดียว ได้ยินไหมเสียงของพระองค์ ให้เรามารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน มีองค์พระคริสต์ผู้เดียวผู้นั้นนำเราผูกพัน ให้เราดำเนินตามพระคำ และใช้ชีวิตในพระวิญญาณเติบโตไปด้วยกันรับใช้ร่วมกันนี่แหละคือ น้ำพระทัย ได้ยินไหมเสียงของพระองค์ ให้เรามารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน มีองค์พระคริสต์ผู้เดียวผู้นั้นนำเราผูกพัน ให้เราดำเนินตามพระคำ และใช้ชีวิตในพระวิญญาณเติบโตไปด้วยกันรับใช้ร่วมกันนี่แหละคือ น้ำพระทัยได้ยินไหมเสียงของพระองค์ ให้เรามารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน มีองค์พระคริสต์ผู้เดียวผู้นั้นนำเราผูกพัน